ซึ่งถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเวลา crunch แบบนอนหงายเนี่ยอาจจะรู้สึกถึงการปวดคอ เพราะว่าอาจจะจับจุดของกลุ่มกล้ามเนื้อไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเมจิมีการที่จริงการออกกำลังกายในโลกนี้นะคะมันมีเยอะมากมันมีหลายท่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างเราก็สามารถปรับส่วนไหนที่เราไม่ถนัดเนี่ยเราก็สามารถปรับให้มันโดนจุดในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันได้ประสิทธิภาพในการออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ วันนี้เมจิจะมาสอนทำการ crunch อีกแบบหนึ่งนะคะ เราก็จะทำเหมือนทำท่าเหมือนเป็น table อย่างนี้นะคะ เป็นเหมือนยืนสียืนอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็ทำแล้วเวลา crunch เนี่ยวิธีการคือเราจะงอตัว งอตัวเหมือนกุ้ง ความรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยจะต้องเหมือนกุ้งหรือว่าตัว C นะคะ แล้วเวลา crunch เนี่ยเราใช้ส่วนตัวเอาอย่างนี้นะคะแบบอย่างนี้นะคะ งอตัวแล้วก็เราก็จะได้การพับจุดพับคือจุดลำตัวตรงกลางนี้นะคะ เราก็จะได้การ crunch แบบนอนคว่ำนะคะ โอเค ลองดูนะคะ แล้วเวลาเราตีศอกตีเข่าเข้ามาที่หน้าอกเนี่ย ให้เราหายใจออก การหายใจออกเป่าปากออกเนี่ยมันจะทำให้กลุ่มกล้ามเนื้อหรือว่าตัว rib ของเราเนี่ยมันหนีบกันนะคะ โอเค เดี๋ยวดูนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าจุดพับสังเกตตัวเมจินะคะ ว่ามันจะงอลักษณะงอเหมือนตัว C นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำตรงๆอย่างเงี้ย แล้วเราอย่างเงี้ยตรงๆ เราจะไม่ได้ เพราะว่าตรงๆเนี่ยปุ๊บเนี่ยตัวจุดพับมันจะกลายเป็นส่วนต้นขาทันทีเลย เพราะตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีกล้ามเนื้อ เพราะว่ามันเป็นรอยต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม crunch งอตัวเองให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ตีเข่ามาที่หน้าอกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7เหมือนจะใช้หน้าอกตีกับเข่านะคะ ความรู้สึกให้คิดแบบนั้นนะคะ ข้างละประมาณ 20 ทีนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นข้างซ้าย สลับกันไปโอเคค่ะ ความรู้สึกถ้าเกิดว่าเราเมื่อยบริเวณส่วนหน้าท้องนะคะ แปลว่าคุณทำ crunch